มัญชุศรีโพธิสัตว์ แท้จริงในอดีตกาลที่ล่วงมาแล้วปางก่อน พระกษิติครรภโพธิสัตว์ ได้เคยเกิดเป็นบุตรชายคนหนึ่งของคฤหบดีผู้มั่งคั่ง สมัยนั้นแหล เป็นสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า ซือจื้อเฟิ่นสิ้นจี้จู ฟั่นสิงยู่ไล เมื่อบุตรชายของเศรษฐี ได้เห็นพระพักตร์ของพระพุทธองค์ อันเจริญด้วยอลังการบารมี จิตก็บังเกิดความปีติยินดี เคารพเลื่อมใส จึงได้กราบทูลถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระมหามุนีผู้ประเสริฐ พระองค์ได้ทรงตั้งปณิธานอันใดไว้หรือ จึงมีพระรูปโฉมที่งดงามสมบูรณ์เช่นนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนกุลบุตร การปรารถนาที่จะได้บุคลิกลักษณะอันเป็นอุดมมงคลเช่นนี้ บุคคลผู้นั้นจะต้องทำการโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ นับตั้งแต่อดีตกาลมาโดยตลอด เมื่อนั้น จึงได้บรรลุความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ดูก่อนมัญชุศรีโพธิสัตว์ ด้วยเหตุนี้แล กุลบุตรผู้นั้นจึงได้ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ เพื่อที่จะได้โปรดสรรพสัตว์ในไตรภูมิให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร โดยคุกเข่าลงณเบื้องพระพักตร์ ของพระพุทธเจ้าในอดีต แล้วตั้งสัตยาธิฐานว่า ข้าพเจ้า จะต้องโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากห้วงทะเลทุกข์ให้หมดสิ้น จึงจะขอบรรลุสู่พุทธภูมิ หากแม้นนรกอเวจี ยังไม่ว่างเว้นจากเวไนยสัตว์ ข้าพเจ้า ก็จะไม่ขอสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ตราบจนกระทั่งบัดนี้ เวลาได้ผ่านไปนับหมื่นล้านโกฏปีแล้ว เพื่อจะฉุดช่วยเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระกษิติครรภโพธิสัตว์ ซึ่งก็คือบุตรชายคฤหบดีในกาลนั้น จึงยังคงดำรงอยู่ในโพธิสัตว์ภูมิ และปฏิบัติตามปณิธานที่ตั้งไว้ เป็นจริยกิจเสมอมา โดยไม่ยอมเข้าสู่แดนนิพพาน ครั้นกาลเวลาล่วงไปอีกหลายชั่วอสงไขยกัป นับประมาณมิได้ จนถึงสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระพุทธปฐมอิศวรราชาตถาคต ทรงมีพระชนษา สี่อสงไขยแสนกัป พระองค์เป็นที่เคารพสักการะบูชาของปวงประชาราษฎร์ทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธา ก็ได้พากันสร้าง พระพุทธปฏิมากรของพระองค์ไว้ กราบไหว้บูชาตามวัดวาอาราม ทั่วทุกหนแห่ง สมัยนั้นมีพราหมณีผู้หนึ่ง ประพฤติตนตั้งมั่นอยู่ในธรรมโดยบริสุทธิ์ใจ ไม่ทำความเบียดเบียนแก่มนุษย์ตลอดจนถึงสัตว์เดรัจฉาน นางได้รับการสรรเสริญ และเป็นที่เคารพนับถือในหมู่พราหมณ์ด้วยกัน แต่ทว่า มารดาของนางกลับมีความประพฤติตรงกันข้าม คือไม่เคารพในพระสัจธรรม ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อบาปบุญ คอยแต่ลบหลู่ ดูถูกผู้ปฏิบัติธรรม ต่อมาไม่นาน นางพรามณีผู้เป็นมารดา ก็ถึงแก่อายุไข เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยผลกรรมที่นางได้กระทำไว้ขณะยังมีชีวิตอยู่ ทำให้ดวงวิญญาณของนาง ต้องตกล่วงลงสู่นรกภูมิ นางพรามณีผู้เป็นบุตรมีความโศกเศร้า และห่วงใยอาลัยถึงมารดาผู้บังเกิดเกล้ายิ่งนัก ทั้งนี้ เพราะนางเชื่อว่า ดวงวิญญาณของมารดา คงจะไม่ได้ไปสู่สุคติภพเป็นแน่แท้ ดังนั้นเพื่อจะฉุดช่วยมารดาผู้มีพระคุณ นางพรามณีจึงตัดสินใจ ขายบ้านเรือนและทรัพย์สินสมบัติทั้งหมด แล้วรวบรวมเงินที่ได้ ไปจัดซื้อดอกไม้ ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา เพื่อนำไปนมัสการต่อพระพุทธปฏิมา ที่ประดิษฐานอยู่ตามพระอารามต่างๆ พร้อมกับแจกจ่ายบริจาคทาน สร้างกุศลช่วยเหลือมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตลอดจนถึงสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ทุกวันนางพรามณี เพียรกราบไหว้สักการะ และเฝ้าภาวนาอธิษฐานต่อเบื้องพระพักตร์ พระพุทธรูปแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธปัทมอิศวรราชาตถาคตว่า ขอกุศลใดๆ อันจะบังเกิดขึ้นจากบุญทาน ที่ข้าบาทได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ในครั้งนี้ ขออานิสงส์นี้ จงช่วยไถ่ถอนโทษของมารดาผู้บังเกิดเกล้าของข้าพระบาท ให้ท่านได้หลุดพ้นจากสัพพภัยพิบัติในทุคติภูมิด้วยเทอญ เมื่อจบคำอธิษฐาน ในใจของนางก็คิดรำพึงไปว่า ถ้าหากพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ในโลกนี้ เราก็คงจะได้รู้ว่า เวลานี้ ท่านแม่อยู่ที่แห่งหนใด ถึงตอนนี้ นางก็รู้สึกสะท้านสะเทือนจิต สุดโหยให้อาลัยหา ได้แต่หลั่งน้ำตาปริเวทนารำพันว่า ถ้าพระองค์ยังทรงดำรงอยู่ ก็คงจะช่วยข้าบาทได้ ทันใดนั้น ก็ปรากฏมีสำเนียงแว่วมาจากบนนภาอากาศว่า ดูก่อนพรามณี เธอจงหักห้ามความโศกเศร้าอาดูรเสียเถิด เราตถาคตจะชี้ทางให้ เมื่อนางได้ยินดังนี้ ก็เกิดความปิติปราโมทย์เป็นล้นพ้น รีบน้อมกาย ก้มกราบลงด้วยความคารวะอย่างยิ่ง แล้วกราบทูลว่า ขอพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญเลิศล้ำ ได้ทรงโปรดประทานพระกรุณา ให้ข้าพระบาทผู้อาภัพ ได้ทราบว่ามารดาของข้าพระบาท อยู่แห่งหนใดด้วยเถิด ณ บัดนี้ ข้าพระบาทได้ตั้งปณิธานไว้ว่า จะขอพบปะมารดาเพื่อทราบความทุกข์สุขของท่าน แม้ว่าชีวิตของข้าบาท จะถึงแก่บรรลัยลงระหว่างนี้ก็ยอมสิ้น ขอเพียงได้หมายมุ่งเอาความสุขมาให้แก่มารดาเป็นที่ตั้งพระเจ้าข้า แต่ทว่าเวลาผ่านไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ยังปราศจากวี่แววของเสียงใดๆ นางพรามณี จึงได้แต่คร่ำครวญด้วยความเสียใจ จนเป็นลมล้มพับแน่นิ่งไปพักใหญ่ ต่อเมื่อนางฟื้นคืนสติจึงได้ยิน พระสุรเสียงทิพย์ตรัสขึ้นอีกคำรบหนึ่งว่า ดูก่อนพรามณี จงอย่าทุกโศกจนเกินควร ด้วยอานิสงส์แห่งการปฏิบัติบูชา และกุศลปฏิทานส่วนบุญอันแรงกล้า จะยังผลให้เธอได้สำเร็จประโยชน์ตามคำอธิษฐาน เธอจงกลับไปปฏิบัติภาวนากิจต่อไปเถิด ไม่นานผลสัมฤทธิ์จะบังเกิดขึ้นดังความมุ่งมาดปรารถนา